สวัสดีครับ มาพบกับ KPS Freestyle Academy กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ ผมจะมาพูดถึง สูตรของ Euler นะครับ Euler's formula นะครับวันนี้มาพูดถึงคณิตศาสตร์กันหน่อย Euler's formula นะครับสูตรของ Euler เนี่ย เป็นหนึ่งในสมการทางคณิตศาสตร์นะครับที่ ผมเห็นว่า สวยงามมาก โดดเด่นมาก แล้วก็มีความน่าสนใจมากนะครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับคิดค้นโดยเลออนฮาร์ด ออยเลอร์นะครับ ก็คือเป็นนักคณิตศาสตร์ผู้ทรงอิทธิพลมากคนหนึ่งเลยนะครับ สำหรับใครที่ ไม่ได้ศึกษาทางคณิตศาสตร์ อย่างจริงจังหรือโดยตรงมาเนี่ยนะครับอาจจะไม่รู้จัก แต่ว่าคนในวงการคณิตศาสตร์ทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับเขาคือ เป็นนักคณิตศาสตร์ที่ ผลงาน เยอะที่สุดคนหนึ่งตลอดกาลเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็สร้างองค์ความรู้ต่างๆให้กับ ทั้งคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ ดนตรีแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผลงานเยอะมากนะครับ เอาวันนี้มาพูดถึงหนึ่งในผลงานของเขาหน่อยคือ สูตรของออยเลอร์นะครับ โดยสูตรของเขาเนี่ยนะครับ Euler's formula เนี่ย มันทำให้เราเนี่ยเข้าใจ ทฤษฎีจำนวนนะครับเยอะขึ้นมาก เยอะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการทำความเข้าใจพวกจำนวนเชิงซ้อนนะครับ โอเคขั้นแรก เรามา ดูสิ่งที่ควรทราบกันก่อนนะครับ ดูสิ่งที่ควรทราบก่อน เริ่มจากสูตรนะครับก็คือ สูตรตัวแรกเลยตัวนี้นะครับ e กำลัง x นะครับเท่ากับ summation ของ x กำลัง n ส่วน n factorial โดยที่ n เท่ากับ 0 ไปจนถึง infinity นะครับ ก็คือถ้าเขียนให้รูปอย่างง่ายคือ1ส่วน0 factorial บวก x ส่วน1 fact บวก x กำลัง2ส่วน2 fact บวก x กำลัง3ส่วน3 fact เช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับเป็นอนุกรมอนันต์ โดยสูตรนี้เนี่ยนะครับ มาจากการกระจาย e กำลัง x นะครับด้วย อนุกรมแมคคลอรินนะครับ ซึ่ง ถ้าใครที่ยังไม่ อยากจะรู้เรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับก็แนะนำให้ไปศึกษาเรื่องอนุกรมเทเลอร์ อนุกรมแมคคลอรินมาก่อนนะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปสอนไว้นะครับเดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเรื่องนี้นะครับผมเคยทำตัวอย่างกระจาย e กำลัง x ด้วยอนุกรมแมคคลอรินให้ดูแล้วนะครับในคลิปนั้น ต่อมา อันนี้คือการกระจาย cos x ด้วย อนุกรมแมคคลอรินเช่นกันนะครับ สูตรอาจจะดูยุ่งยากนิดนึงนะ แต่ถ้าคุณลองแทนศูนย์ไปดูนะ ถ้าคุณลองแทน ศูนย์เข้าไปดูจะได้ว่าลบ1กำลัง0ก็1 x กำลัง0ก็1 1ส่วน0 factorial ก็จะได้ก้อนนี้ออกมานะครับ ถ้าแทน1เข้าไปก็ลบ1กำลัง1ได้ลบ1เนาะ ลบ1คูณ x กำลัง2ส่วนด้วย2 factorial ก็เป็น x กำลังลบ x กำลัง2ส่วน2 factorial ก้อนนี้นะครับ ถ้าแทน n เป็นเลข 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆนะครับ คุณก็จะได้พจน์ตามนี้นะครับ ต่อมา sin x อันนี้ก็เช่นกัน sin x อันนี้ก็เกิดจากการกระจาย sin x ด้วยอนุกรมแมคคลอรินนะครับ โอเค คราวนี้ เราจะมา พูดเราสิ่งที่เรารู้เหล่านี้เนี่ยนะครับ มาหา Euler's formula นะครับ โอเค ขั้นแรกนะครับ เรามาเริ่มจากนี้ก่อน เราบอกว่าอะไรนะ e กำลัง x เท่ากับอะไรนะ เท่ากับ1ส่วน0 factorial บวก x ส่วน1 fact บวก x กำลัง2ส่วน2 fact บวก x กำลัง3ส่วน3 fact บวกอย่างนี้ ไปเรื่อยๆนะครับเริ่มจากตัวนี้ก่อน คราวนี้นะครับ ผมจะลองแทนจาก e กำลัง x เนี่ยนะครับ เปลี่ยนเป็น e กำลัง ix นะครับ e กำลัง ix นะ เดี๋ยวขอ ขยายเพิ่มนิดนึง ขยายเพิ่มหน่อย โอเคนะ ลบนิดนึง e กำลัง ix จากความรู้เรื่องฟังก์ชันนะครับ แล้วก็แทนเข้าไปในนี้เลยเนาะ ก้อนแรกไม่มีอะไรแทนก็เป็น 1 เหมือนเดิม ก้อนที่ 2 นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น ix ส่วน 1 factorial เขียนความจริงไม่ต้องเขียนก็ได้นะ แต่ผมเขียนให้เห็นภาพนะครับ บวกด้วย แทนลงในก้อนนี้นะครับ ก็เป็น ix ทั้งหมดกำลัง2ส่วน2 factorial บวกด้วย ix ทั้งหมดกำลัง3ส่วน3 factorial บวกด้วย ix ทั้งหมดกำลัง4ส่วน4 factorial เช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับเอาเดี๋ยวผมลืมบอกเผื่อหลายคนไม่ทราบนะครับ ก็คือ i เนี่ยนะครับ คือรากที่ 2 ของลบ1นะครับ square root ลบ1 เนี่ย โอเคเนาะก็คือเป็นสัญลักษณ์ของจำนวนจินตภาพนั่นแหละนะครับ คราวนี้ เรามาลองดูทีละตัวนะครับ e กำลัง ix เท่ากับอะไร 1 บวกด้วยก้อนแรกไม่มีอะไรครับเป็น ix ธรรมดา ก้อนที่ 2 ถ้าคุณลองสังเกตนะครับ กำลัง2เนี่ยเรากระจายเข้าไปได้ถูกไหมครับ i กำลัง2 i กำลัง2คืออะไร มันคือ square root ลบ1ทั้งหมดกำลัง2ถูกไหมมันก็คือลบ1โอเคเนาะ นะเนี่ยก้อนนี้เนี่ยนะครับมันเลยเป็นลบ1คูณกับ x กำลัง2ก็เป็นลบ x กำลัง2ส่วน2 factorial โอเคนะครับ คราวนี้ ก้อนนี้กำลัง3ก็กระจายเข้าไปได้ i กำลัง3มันก็คือ i กำลัง2คูณกับ i อะเนาะ แต่ i กำลัง2เรารู้แล้ว คือลบ1ถูกไหม ก็คือลบ1คูณ i ก็คือลบ i โอเคนะครับนั้นเนี่ยมันก็คือลบ i คูณกับ x กำลัง3ส่วน3 factorial คราวนี้กำลัง4บ้างกระจายเข้าไป i กำลัง4 i กำลัง4ก็คือ i กำลัง2ทั้งหมดกำลัง2เนาะ ก็คือ ลบ1ทั้งหมดกำลัง2ใช่ไหมมันก็คือ1นั่นแหละไม่ต้องเขียนก็ได้ บวกกับ x กำลัง4ส่วน4 factorial โอเคเนาะ เดี๋ยวขอลบตรงนี้แป๊บนึง คราวนี้เพื่อให้เห็นภาพง่ายๆความจริงมันก็พอเห็นภาพแล้วแหละแต่เพื่อให้เห็นภาพแบบชัดๆนะครับ ลองแบบ x กำลัง5บ้าง x กำลัง5ขอโทษนะ x กำลัง5ส่วน5 factorial ใช่ไหมพจน์ต่อไป กำลัง5เราแจกแจงเข้าไปนะครับ i กำลัง5คืออะไร i กำลัง5นี่สำหรับเผื่อคนที่ไม่รู้นะผมทำแบบละเอียดละเอียดให้ดู i กำลัง4คูณกับ i ถูกไหม i กำลัง4คือ1เรารู้แล้วนั่นก็เหลือแค่ i เดียว ก็คือบวกด้วย i x กำลัง5ส่วน5 factorial โอเคเนาะ คราวนี้ i x กำลัง6ล่ะ i x กำลัง6นะครับ กระจายเข้าไป ส่วนของ factorial นะก็คือ i กำลัง6คืออะไร i กำลัง6เท่ากับ i กำลัง4คูณ i กำลัง2เนาะ i กำลัง4คือ1ไม่ต้องเขียน i กำลัง2คือลบ1ถูกไหมก็คือติดลบ x กำลัง6ส่วน6 factorial โอเคเนาะ ต่อไป ความจริงมันก็คงเห็นแล้วล่ะแต่ว่าอันนี้คือให้เอาให้ชัดๆเลยนะครับเอาจนถึง i กำลัง8เลยอะ ต่อไปเป็น ix กำลัง7ส่วน7 factorial เอา7กระจายเข้าไป i กำลัง7มันคือ i กำลัง4คูณ i กำลัง3เนาะ เจนได้ด้วยถ้า i กำลัง4เราไม่ต้องคิดก็ได้นะครับคิดแค่ i กำลัง3พอมันคือลบ i มันคือลบ i x กำลัง7ส่วน7 factorial คราวนี้คุณควรคิดในใจได้แล้วนะ พจน์ต่อไปเนี่ยมันเป็น ix กำลัง8ถูกไหม ซึ่ง i x กำลัง8เนี่ย i กำลัง8มันคืออะไรมันคือ1ไม่ต้องเขียนก็คือบวก x กำลัง8ส่วน8 factorial แบบนี้ เป็นแบบนี้นะครับ คราวนี้ เราจะมาลองจัดกลุ่มดูนะครับ ผมจะแยกเป็น2กลุ่มนะระหว่างกลุ่มที่ มี ระหว่างกลุ่มที่เป็นจำนวน จริงนะครับก็คือไม่ติด i กับอีกพวกหนึ่งคือติด i นะครับเป็นจำนวนจินตภาพ เริ่มจากตัวแรกก่อนผมเอา1มาเขียน1นะ ตัวนี้ก็ไม่ติด ลบ x กำลัง2ส่วน2 factorial อะไรอีกอันนี้ไม่ติด บวก x กำลัง4ส่วน4 factorial อันนี้ก็ไม่ติดเนาะเป็นลบ x กำลัง6ส่วน6 factorial ที่เหลือเราพอรู้แล้วมันจะเป็นอะไรไม่ต้องเขียนก็ได้ ต่อไป อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ติดจำนวน จินตภาพนะครับ ก็ไล่ไปเลยตั้งแต่อะไรเนี่ย ix อันนี้คือ ลบ i x กำลัง3ส่วน3 factorial บวก i x กำลัง5ส่วน5 factorial อะไรลบ i x กำลัง7ส่วน7 factorial ประมาณนี้นะครับ คราวนี้ คุณลองดูความสัมพันธ์ของมันดีๆ e กำลัง ix เท่ากับอะไรนะ1ลบ x กำลัง2ส่วน2 factorial บวก x กำลัง4ส่วน4 factorial เดี๋ยวขอโทษ ลบ x กำลัง6ส่วน6 factorial บวก ตรงนี้ อันนี้ผมสามารถดึง i ออกมาได้นะครับเป็น i คูณกับ x ลบ x กำลัง3ส่วน3 factorial บวก x กำลัง5ส่วน5 factorial ลบ x กำลัง7ส่วน7 factorial บวกไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้ คุณลองดูก้อนนี้นะครับ ก้อนนี้คุณตาไหม คุณตาไหมครับ คุณลองมาดูนี่ เนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ยสูตรนี้นะครับ เห็นไหมครับ1ลบ x กำลัง2ส่วน2 fac บวก x กำลัง4ส่วน4 fac ลบ x กำลัง6ส่วน6 fac ไปเรื่อยมันคืออะไร มันคือ cos x นั่นเองมันคือ cos x นะครับมันคือ cos x คราวนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราจึงเขียนใหม่ก้อนนี้ทั้งก้อนนะครับก้อนนี้ทั้งก้อนเลยผมจะเขียนเป็น cos x cos x นะ บวก ส่วนก้อนนี้นะครับในขณะที่ก้อนนี้เนี่ย ถ้าคุณลองมองดีๆ คุณก็น่าจะคุ้นตาเหมือนกัน นี่มันอยู่ในรูปของไซน์นี่ใช่ไหม ดูสิเหมือนกันไหมเราไปดูนะ เนี่ย เห็นไหมครับ x ลบ x กำลัง3ส่วน3 fac บวก x กำลัง5ส่วน5 fac ลบ x กำลัง7ส่วน7 fac บวกไปเรื่อยๆนี่ไซน์ชัดๆเลย นี่ไซน์ชัดๆเลยมันคืออะไรมันคือ i sin x โอเค นี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่า Euler's formula นะครับก็คือเป็นสูตรของ Euler นะครับสูตรนี้เนี่ยนะครับ สำคัญมากนะสูตรนี้เนี่ยสำคัญมากก็คือมันเอาไว้สำหรับ อธิบายได้หลายอย่างเลยนะครับเกี่ยวกับจำนวนเชิงซ้อน ซึ่งบอกเลยสูตรนี้ ถือว่าเป็นสิ่งที่ น่าสนใจนะที่ ด้านหนึ่งเป็นฟังก์ชัน exponential อีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับซึ่งมีเรื่องจำนวนเชิงซ้อนมาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยมันเข้ามาอยู่ด้วยกันได้อย่างลงตัวมาก โอเควันนี้ก็ น่าจะพอเพียงเท่านี้นะครับให้คุณได้รู้สูตรของออยเลอร์ก่อนเดี๋ยวครั้งต่อไปผมจะพยายามมาพูดถึง วิธีการใช้งานของมันนะครับว่ามันมีประโยชน์อะไรยังไง โอเควันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ